ครับผมก็ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับจะทำให้กดคันสตาร์ทลงได้ไหมและทำไมถึงกดคันสตาร์ทไม่ลงนะครับซึ่งโซนิกเรามีอยู่สองคันนะครับคันนี้ เมื่อเช้านะครับเราได้ทำการ อ่า สตาร์ทเครื่องไปแล้วมีอาการน้ำดันนะส่วนคันนี้นะครับสภาพคาร์บูเรเตอร์มาในลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นน้ำเข้าไปที่ ตัวเครื่องหรือเปล่านะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะเอาสเปรย์อเนกประสงค์ นะครับฉีดเข้าไปก่อนนะครับทีนี้นะครับรถคันนี้ มันกดคันสตาร์ทไม่ลงอยู่แล้วนะครับกดยังไงก็กดไม่ลงหรอกเนี่ย นะครับเนี่ย ขึ้นแล้วขึ้นขยมแล้วเนี่ยขึ้นนะ สองขานะพี่น้องเนี่ยสองขานะ อ่าไม่ลงเลย นะครับเพื่อนๆนะอ่ากดคันสตาร์ทไม่ลงขึ้นสองขาแล้ว นะครับทีนี้ นะครับอ่า เดี๋ยวผมจะลองโอ้ยปลั๊กหัวเทียนก็คือโหลเถอะละ <laughs> นะครับอ่า เดี๋ยวผมจะลองทำการนะครับถอดเอาหัวเทียนออกมาแล้วก็ ฉีดน้ำยาอเนกประสงค์เข้าไปหมักไว้ก่อนนะครับทุกท่านนะเพื่อมันขยับได้นะครับถ้า รถมันสตาร์ทติดเครื่องได้นะครับอ่าเวลาที่เราจะปั้นต่อมันจะได้ปั้นง่ายนะครับว่าเอ๊ะไฟมาไหมรถติดมันมีปัญหาอย่างอื่นด้วยไหม นะครับทุกท่านนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ ดูสิ <laughs> แปลงคาบูมาอย่างดีไม่อุดรูสองที ไม่อุดรูสองทีนะครับอ่ะ พังนะครับพังแบบนี้อ่ะแต่งรถมือไม่ถึง <laughs> ไม่มีความรู้เลยนะครับด้านการแต่งรถนะครับรถเดินเบาไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยรูเนี้ยรูเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม รูพวกสองทีนะพวกนี้นะครับอ่าไม่รู้คาบูของอะไรเลยเนี่ยที่เขาใส่มานะเออนะครับ กล่องคันนี้ก็กล่องหายด้วยและทีนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ารถคันนี้นะครับกล่องเนี่ย อาจจะใช้เป็นกล่องของรุ่นเก่าหรือกล่องรุ่นใหม่เพราะว่านะครับ รถมันแปลงมานะครับไม่รู้ว่าแปลงมัดไฟมาหรือเปล่านะครับถ้าแปลงมัดไฟมาเป็นรุ่นเก่า ก็ต้องใช้กล่องของรุ่นเก่านะครับขี้เกียจไปแก้ไขเรื่องของปัชเชอร์ นะครับโอ้ยออกยากเลยหัวเทียนเอาเว้ย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการนะครับหยุดภาพไว้ก่อน ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี คันนี้นะบ่ต้องสืบนะครับบ่ต้องสืบเป็นอย่างค่อยว่าบ่ต้องสืบเห็นบ่คายหัวเทียนออกมาก็มีน้ำออกมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเห็นยังนะครับอ่านะครับ เอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับถอดหัวเทียนออกพี่น้องจะได้เห็นอย่างที่แน่ๆมีน้ำออกมานะครับน้ำมาจากไสล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่า นะน้ำนะครับ น้ำไหลออกมาจากรูหัวเทียนนะครับพี่น้อง นั่นนั่น น้ำเลยแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี น้ำไหลออกมาจากรูหัวเทียนเลยแหละนะครับ อ่าน้ำมาจากไหนออกมาจากรูหัวเทียนนะครับ อ่านั่นหมายความว่านะครับรถคันนี้จอดตากฝนน้ำเข้าทางคาร์บูเรเตอร์หรือเปล่าหรือนะครับ อ่าน้ำเนี่ยนะครับน้ำที่ไหลออกมาจากหัวเทียนเนี่ยมันมาจากหม้อน้ำหรือไม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเปิดเบิ่งฝาหม้อน้ำกัน เปิดแนวไหนเลยพี่น้องนะครับ โอ้เปิดบ่ออกบ่เปิดออก <laughs> นะครับที่แน่ๆนะครับในนี่มีแต่น้ำนะครับเห็นว่า เทปุ๊บก็ไหลออกมาปั๊บเลยครับน้ำนะครับ นี่นะครับเห็นเห็นเห็นกันชัดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวในเมื่อนะครับเฮาได้ทำการนะครับ อ่าปล่อยน้ำบ่ <laughs> เปิดหัวเทียนออกแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองทำการสตาร์ทเบิ่งจะกดลงบ่ บ่ลงครับพี่น้อง กดบ่ลงครับ นั่นหมายความว่าภายในตัวเครื่องคันนี้เอาหยังบ่ได้เลย นะครับเข้าสนิมทั้งคันทั้งเครื่องเลย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าเข้าสนิมทั้งเครื่องเลยเด้อนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในวันต่อไปนะครับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี เออ เดี๋ยวจะลองเอาอ่า ฝั่งนี้เป็นน็อตหกเหลี่ยมบ่ <laughs> หกเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวจะลองเอาเบอร์สิบเจ็ดหมุนพ่อขอเวียงเบิงนะครับว่าจะหมุนได้บ่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอานะครับเดี๋ยวค่อยชมกันต่อไปนะครับ
ครับผมเมื่อกี้นะครับได้ทำการถอดน็อตหกเหลี่ยมออกไปแล้ว ถอดน็อตฝาปิดจานไฟไปแล้ว แต่นะครับไม่สามารถใช้บล็อกหมุนได้ เพราะว่าน็อตปลายเพลามันรูดไปแล้วนะครับน็อตเบอร์สิบเจ็ดรูดไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จำเป็นต้องเปิดห้องจานไฟออกมา แล้วก็ใช้คีมล็อกโซ่หมุนแบบนี้นะครับ มาดูซิว่ามันจะหมุนไปได้หรือเปล่านะครับทุกท่านตอนนี้นะครับออกแรงมากๆเลย แต่มันไม่ยอมหมุนนะครับเพื่อนๆนะครับไม่รู้มันติดอะไร แต่ที่แน่ๆเมื่อกี้นะครับช่วงต้นคลิปเราก็ดูกันไปแล้วรับชมกันไปแล้วนะครับว่า ภายในหัวลูกสูบนะครับมีแต่น้ำนั่นหมายความว่ารถคันนี้จอดตากแดดตากฝนมานานนะครับอ่าทีนี้แหละนะครับมันก็เลยทำให้น้ำมันเข้าไป ภายในนะครับตัวเครื่องตัวเครื่องเข้าสนิมไปซะแล้วนะครับทุกท่านนะตอนนี้พอข้อเหวี่ยงไม่หมุนหรือว่าลูกสูบติดก็ไม่รู้นะครับแต่เราก็พยายามทำให้มันหมุนก่อนนะครับถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะทำการสตาร์ทเครื่องนะเพราะอะไรรู้ไหมถึงว่าอยากจะทำการสตาร์ทเครื่องก็เพราะว่า ถ้าเราสตาร์ทเครื่องได้นะครับเราจะรู้ว่าก้านดังไม่ดังเราจะรู้ว่า อ่าฝาสูบโก่งงอไหมน้ำดันไหมนะครับทุกท่านเราจะได้ซ่อมแซมได้ถูกทางนะครับถ้าหากว่าเรานะครับทำเครื่องโดยที่เราไม่รู้เลยนะครับโดยที่รถไม่ติดนี่เราจะไม่รู้เลยนะว่าน้ำดันไม่ดัน นะครับทุกท่านฝาสูบมันอาจจะแตกอาจจะร้าวในก็เป็นไปได้นะครับทุกท่านนะอันนี้ก็อ่าวิเคราะห์กันไปนะครับต่างๆนานานั่นแหละนะครับแต่ที่แน่ๆน็อตมันรูดนะครับงานเข้าแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็สรุปได้ว่านะครับเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับถ้าเอาคีมล็อกโซ่มาหมุนมันหมุนได้นะครับหมุนเดินหน้าได้แต่หมุนถอยหลังติดขัดเพราะว่ามันจะไปติดชุด one way start นะครับทุกท่านมันจะไปติดชุด one way start แต่มันก็ขยับได้ทีเล็กทีน้อยนั่นแหละนะครับทุกท่านนะนะปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราทำให้เพลาข้อเหวี่ยงมันหมุนมันขยับได้แล้วผมก็เอาน้ำยาเนี่ยผสมเอาน้ำมันเครื่องเทเข้ารูหัวเทียนไปแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็หมุนเพลาข้อเหวี่ยงไปแล้วอ่ารู้สึกว่ามันจะลื่นขึ้นมาแล้วนะครับทุกท่านแต่ทีนี้ ผมจะลองทำการกดคันสตาร์ทดูว่าจะกดคันสตาร์ทลงไหมมันจะไหลลื่นไหมรถมันจะมีโอกาสติดเครื่องได้หรือเปล่าอันนี้เราค่อยมาว่ากันนะครับแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวสตาร์ทให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันก่อน นะครับอ่าตรงนี้นะครับผมตั้งกล้องไว้นะครับอ่า นะครับอ่าตรงนี้นะครับสตาร์ทได้หมุนเครื่องได้แล้วนะครับแต่จะติดไม่ติดค่อยว่ากันอีกรอบนึงนะครับแต่ที่แน่ๆ เอ้ยไม่อยากจะว่าถึงเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะแถบจานไฟเขาก็ตัดต่อมาได้กล่องกระจักเขาใส่กล่องอหย่างแจ็คมิโอแต่ว่ามีสายไฟสี่เส้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าน่าจะเป็นกล่อง ดี อาร์ นั่นแหละนะครับทุกท่านเอานะครับอ่านี้พยายามฉีดน้ำยาในประสงค์หล่อลื่นโซ่ไปด้วยนะครับโซ่น่าจะเข้าสนิมด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละคลิปนี้นะครับก็อัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังเพียงเท่านี้นะครับอ่าเผื่อ เอฟ ซี ท่านรับชมอยู่นะครับสำหรับเจ้าของรถคันนี้นะครับเอาคลิปนี้จบไว้เท่านี้พบกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ